สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
หล่อมากคู่จิ้นคนใหม่ของมารีบอกเลยงานนี้ ดีเคมีเข้ากันได้ มาอีกหนึ่งเรื่องละครสำหรับละครเรื่อง Lady บานฉ่ำล่าสุดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ขอลงจอต่อจากละครเพลงรักเจ้าพระยา ที่กำลังใกล้ลาจออีกไม่นาน ซึ่งสำหรับ Lady บานฉ่ำเป็นการพบกันครั้งแรกของตรี พรพัฒน์และมารีเบรเนอร์ ซึ่งถือว่าเป็นเคมีที่ใหม่ ตบเท้าด้วยนักแสดงอีกคับคั่ง ซึ่งสำหรับละครเรื่อง Lady บานฉ่ำเป็นเรื่องราวความรักความวุ่นวาย ของแก๊งสาวประเภทสอง ภายใต้ชื่อแก๊ง Lady บานฉ่ำที่ลงขันรวมเงินก้อนสุดท้ายที่มี เพื่อมาสานฝันให้ได้แต่งงานกับแฟนหนุ่ม โดยมีมารีเป็นตัวตั้งตัวตีจัดแจงและได้จ้างตรี ช่างภาพหนุ่มที่เกลียดตุ๊ดมาถ่ายรูปบรรยากาศในงาน ให้แต่แล้วงานนี้ก็ล่มไม่เป็นท่าเมื่อเจ้าบ่าวตัวแสบ หอบสินสอดพร้อมกล้องถ่ายรูปของตรี หนีหายไปกับชะนีกลางงานแต่งเอาดื้อๆ การตามล่าตัวเจ้าบ่าวตัวแสบจึงเริ่มต้นขึ้นกับภารกิจ การตามล่าเจ้าบ่าวตัวแสบพร้อมกับเรื่องราวความรัก มิตรภาพของแก๊งเลดี้บานฉ่ำติดตามความสนุกที่จะทำให้คุณหัวเราะทั้งน้ำตา ได้ในเร็วๆนี้ นั่นเองล่ะค่ะ